ອາໂລ สมาเลยอยู่มาตาแฮม
Hello everyone.
มื้อนี้เราสิมาลินใส่เกาะ
ມາຫຼິ້ນຕາດ
ตาดใส่เกาะ
ຕາດຫ້ວຍຫອນ
ตาดเนินหอน เออ ตาดเนินหอนอยู่บ้านใด
ບ້ານພະບາດ ຈ້າ
บ้านพระบาทเนาะ โอ้ น้ำกะใส น้ำไหลใสสะอาดหั้นนะ เฮามาสิมาลิน โอ้ คนมา มาบักหลายๆแม่นบ่ลิน
ແມ່ນແລ້ວ
เออ เขาขี่รถ รถหยังมาก็รถไถนาต๊อกๆหั้นวะ
ລົດຕອກ
<laughs> รถต๊อกๆหั้นเนาะ เอา เฮาหันมาก็ได้ เออ เพิ่นก็นอนลินเซยอยู่นะเพิ่นก็ได้ ปานนั้น ปานโตเคลอยน้ำนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เออ มื้อมื้อนี้เรามานำไผได้เกาะ
สาว ผู้สาว
ເອື້ອຍ ນ້ອງ ພ້ອມດ້ວຍ ຄອບຄົວເພາະ
รู้สึกเป็นจั่งใด ไหม้ได้นี่นะ
แม่นบ่เออ
ວ່າອີ
เย็นดี
<laughs> ตายคือตุหมูตอนลอยน้ำนี่แหละ <laughs> เอ้ย
คืออั่นคืออันนั้นเลย
ໝູຕອນອີຫຍັງ ຊິງາມປານນີ້ ບໍ່ໄຫວ
คืออั่น ตัวอะไร
แน่
ฮิปโปโปเตมัสนั่นน่ะเด้
<laughs> มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดเกาะ
โอ้ my god <laughs>
ร้อนมากเลย <laughs> อากาศร้อนก็เลยพากันมาเล่นตาดเนาะ ได้โอกาสมาแต่เวียงเนาะ มาแต่เวียงเราก็มาบ้านเนาะ มาเล่นตาด
อือฮึ
เบิ่งน้ำเขามาใสเถาะเบิ่งดูโอ้
ใส ใส
เขามาใส เบิ่งปลาเพิ่นจักโต
ອືມ <laughs>
<laughs> มีแต่ปลาซิวปลาซอยแหละ เหลียวไปทางลุ่มก็เบิ่งเด็กน้อยเล่นคือสิคักดีเว้ย เอาเล่นทางเทิงก็มีแต่ผู้ใหญ่เนาะ
ອືມ
<laughs> มาเดินทางมาตาดนี่ไกลบ่เล็ง บ่ มันไกลบ่
ກໍໄກຢູ່ເດະ
ไกลวะ เออ มันทางเข้ายากบ่
ບໍ່ ບໍ່ຍາກ
บ่ยากวะ เออ ทาง ทางยางวะ
<laughs> ຂີ່ມາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍລົ້ມ ຂີ່ມາ ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍ ລົ້ມ <laughs>
ว่าเออ <laughs> เบิ่งธรรมชาติเนาะ โอ้ เขามางามเถาะ มา น้ำเขามาใส ใสแท้ใสว่า มาเหลียวเบิ่งทางลุ่มก็เขาก็พาครอบครัวมาได้ มาครอบครัวก็ขี่รถไถมา อ่า ปูสาดแล้วก็กินข้าวอยู่นี่ เฮ็ดกินก็แบบข้าวป่าหั้นนะ แม่นบ่เออ
ແມ່ນ ແກງໜໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງ ເບີ ຄັກສຸດ
เราบ่ได้กินนำเขาเนาะ <laughs> เราบ่ได้มา <laughs> เบิ่งเพิ่นลิ้นกันอยู่ลุ่มก็ ว้า หมูตอนสองโต <laughs>
<laughs>
แล้วเราแย่งไปแย่งมาก็ โอ้ ตายๆ มาจักหน่อยพากันไปเบิ่งอยู่ลุ่มมันเป็นจั่งใด ว่าอยู่เทิงก็มี นี่เรามาแยงเบิ่งลุ่มกัน
รู้สึกเป็นจั่งใด
แหมผู้สาวเป็นจั่งใดผู้สาว
ฮะ
ໂອ
เย็นดี
້ my god
เย็นดีหรือเย็นอันนั้น
โอ้ my god
เย็นมากเลย
เย็นอันนั้นมากเลย
อันนั้นน่ะบ่เย็นวะ
<laughs> ໂອ້ ສີຄົນລະສີເລີຍ <laughs>
<laughs> เว้าให้น้อง <laughs> มันมีแต่ เอ่อ อันตาดอันนี้มันมีแต่อยู่บ่อนนี้บ่นี่
ບໍ່ ຢູ່ເທິງກໍມີ ເທິງແຮ່ງໃຫຍ່ກວ່ານີ້ອີກ
ลงไปย่าง
แม่นบ่ โ
ແມ່ ນ
ซื่อๆนะ
อ้ ทางขึ้นยากบ่
ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍໃສ ໂອ້ ຍາກ
ยากแหนะ
ອືມ
รถจักรขึ้นได้บ่
ໄດ້ຢູ່
ได้อยู่เนาะ รถไถนาต๊อกๆได้ขึ้นได้บ่
ແຮ່ງໄດ້ <laughs> ໄປໄປໄປ
ขึ้นได้เนาะ มื้อหน้าเราพาไปเนาะมื้อหน้าเนาะเออ ไปหาหน่อ หน่อออกหลายบ่ยามนี้
ຫຼາຍແນ່
แหนะหน่อหน่อเลย
ຍາມ ຝົນມັນ ແຮ່ງຫຼາຍ
หน่อเลย
ໜໍ່ໄລ່ແລ້ວກໍໜໍ່ ໜໍ່ ໜໍ່ໂຈດ
แหนะ
ແຫຼະ ອືມ
หน่อเลยหน่อโจด บ่เคยยินจักเทื่อ
ເອົ້າ ເອົ້າ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍ ມັນບໍ່ໄດ້ມີຂາຍ ໂອ້ ໜໍ່
แหนะ
ອືມ
เขาคือบ่ขาย เขาบ่ซื้อ มีคนซื้อ
<laughs> อยู่แต่เทิงภูใด มันบ่มีอยู่อืม
วะ โอ้ หน่อเหี้ยหน่อซ้อนนี่มีบ่
มีอยู่ อยู่เทิง
อยู่เทิงวะเอออยู่เทิงเนาะ
อยู่ตาดเทิงมี
มื้อหน้าไปหาเนาะ มาแกงหน่อกินเนาะ
ได้ๆ อืม
มาเนาะ เอา เราตัดภาพมานี่สอนวิธีลอยน้ำเนาะ ลอยน้ำลอยดังนี้เนี่ย ลอยอะเจาะอะเจาะจั่งซี้บ่ถูกเดะ เฮ็ดจั่งซี้น่ะ เฮ็ดจั่งซี้บ่ถูก แต่สิสอนลอยใหม่เนาะ เออ สิลอย ลอยจั่งซี้เดะ วิธีการลอยน้ำระดับโลกน่ะ นี่ลอยจั่งซี้ ลอยจั่งซี้ นี่ เออ ลอยจั่งซี้จั่งถูกหั้นน่ะ ลอยเมื่อกี้นี่บ่ถูก ผิดแล้วที่ ที่ลอยน้ำเมื่อกี้ มา มาเราสิพาย่าง พากันย่างลงไปลงลุ่มได้บัดนี้ได้ ย่างไป บางคนเขาก็สิเมื่อแล้ว บางคนก็นอนหลับซื่อซื่อ
บรรยากาศมันได้เดะ
มันเย็นบรรยากาศมันได้เนาะเออยุงบ่กัดคน
อา
บ่
อืม
<laughs> บรรยากาศมันได้ เออ น้ำก็เข้ามาใสเถาะ มาเบิ่งเด็กน้อยบัดนี้ เด็กน้อยอาบน้ำโดดโดดจวดมื้อนี้โอ้
เบิ่งผู้สาวน้อย <chuckles>
เกือบตก นี่เบิ่งเด็กน้อย เขาเฮ็ดอิหยังกันอันนี้
เด้ ผู้สาวนี่นะ
ผู้สาววะ
อืม
สาว สาวน้อยวะเออ
แม่น
สาวน้อยเนาะ อ้อๆเนาะ
อืม อืม
อืม โอ้ ก็ผู้สาวน้อยนี่น่ะ อ่ะ มาเบิ่งผู้สาวน้อยจนนี้ อั่น เพิ่นตบหู ตบหูเลย กบตบกกหูเลย
อือฮึ
<laughs> แย่งไปแย่งมาก็บ่เห็นปลาเนาะ ปลาเราบ่มีอยู่นี่น่ะ มีแต่ปลาซิว เหลียวไปเบิ่งทางลุ่มก็
แม่น
โอ้ น้ำ น้ำก็นั่นอยู่ได น้ำก็หลายอยู่ได ฝนตกแน่นอนยามนี้เนาะ คันมาน้ำแล้งนี่ ยามแล้งนี่มีบ่น้ำน่ะ
อืม บ่รู้คือกัน
อ้าว คนบ้าน
อืม
<laughs> เราบ่รู้
อ้าว บ่ค่อยไปเนาะ
โอ้ เจ้าที่เราบ่รู้
โดน ๆไปเทื่อเนาะ
อืม โดนๆไปเทื่อหนึ่ง
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งไปอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า เดือน <laughs>
โอ้ <laughs> แต่ก็โพ ดแม่นอยู่เรือนเลยบ่นะ
<laughs>
สำหรับเราสองคนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่เด้อ ขอบใจ
ขอบใจ